หมู่บ้านภูไทร ซอยก่อนถึงห้องแถวลุงผ่อง
ใช่
มาดูลูกค้าแจ้งไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณลงเมื่อวันที่
อืม
เท่าไหร่เนาะเนี่ย ไม่ชัดเลย
เมื่อไม่นานนี้แหละ
ไม่นานนี้เนาะ6อยู่ใน67
ไม่นานแล้ว
รีโมทอยู่ไหนเนาะรีโมททีวี
เนี่ย เพราะบิลมันยังอยู่เลยเนี่ย
บิลอยู่ไหมครับขอดูบิลหน่อยครับผม รีโมทเปิดทีวีปุ๊บ
อ๋อ บิลที่จ่ายตังค์อะไม่มีมีจ่ายค่าพร้อมหนูไง
อ๋อ วันที่เท่าไหร่มีบอกไหมครับ
ไม่
กดปุ่มด้านบนสุดอ๋อ เลือกไปที่ทีวี ฟืบฟืบ ไม่มี HD 1ไหม ฟืบ HD 1 HD 1ก็เงียบ AV นะ AV เงียบไหม AV ก็เงียบ เกิดอะไรขึ้น HD ก็เงียบ AV ก็เงียบ
โทรทัศน์อะมันไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าวันที่เราจะไปอะเราถอดปลั๊กหมดแล้วเราก็ไปทำงานมีแต่ลูกสาวมันอยู่มันก็ไม่เคยดู ปลั๊กก็ไม่ได้เสียบหรอกนะพอนั่นมาเสียบแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย
เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นที่กล่อง
แต่ก่อนจะเสียบอะมันดังนะดังคือ
ดังแบบไหนครับ อ๋อ
เหมือนไฟมันจะช็อตหรือเปล่า
เดี๋ยวนะลองวัดสัญญาณว่าหัวสัญญาณ
ขึ้นเยอะแล้วผลผลิตก็ดีด้วย
มา
คำว่าผลผลิตดีเนี่ยพี่หมายถึงว่าตัวจากตัวทลายเป็น
สัญญาณก็มา
เออ
สัญญาณก็มาเกิดอะไรขึ้น ครับเสียง
เนี่ยทำหลายรอบแล้ว
ทำหลายรอบแล้วเนาะ
ใช่ นี่เป็นกับรีโมท
ลอง AV ก็ไม่มี ปึ๊บ HD ก็เงียบ HD ก็เงียบ ถึง6 เดือนหรือยังเนี่ย หรือประมาณนั้น ประมาณ6 เดือน
สายมันขาดเหรอ
ไม่ติดครับผม ประมาณ6 เดือนได้ไหมเจ๊เนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึง6 เดือนใช่ไหม
เพิ่งจะทำบ้านเสร็จเมื่อเนี่ย 2 เดือนได้
ไม่จะทำบ้านเสร็จ 2 เดือนเหรอ
2 เดือนนี่แหละ ช่วงโรงเรียนปิดอะ พอเราทำต่อห้องนี่ไงโรงเรียนปิดแล้วที่มาเปลี่ยนสายให้เราอะ ว่าสายมัน
4
กรอบหมด นี่แหละยังไม่ถึง2 เดือนหรอก โรงเรียน โรงเรียนเพิ่งเปิดเดือนอะไรพฤษภามิถุนา
วันที่10 เดือน
น่าจะ2 เดือนได้เพราะว่ามาทำโรงเรียนปิดไง ร้อนมากเลยนะ ยังเลี้ยงหนูอยู่ไหม
เลี้ยงหนูอยู่ครับเจ๊
อืม
คือตอนนี้ ไม่ค่อยได้เข้าบ่อหนูเลย
อืม
แป๊บๆไม่ทันต้องบริการลูกค้าข้างนอก <laughs> ไม่ทันไปบ่อหนู ลูกค้าสั่งบางทีไม่ได้ทำให้เขาเลย
อ๋อ
ไม่ทัน
วันนั้นแกไปเอาบ้านหลานแกมาตัวนึง
อืม
ตัวอย่างใหญ่กินไม่หมด
อืม ถ้ายังใหญ่ก็น่าจะเป็น
หนูใหญ่ๆอ่ะ
พ่อพันธุ์
ไม่พ่อหรอกลูกมันนี่แหละใช่
ลูกมันเนาะ ก็ที่อีกซอยหนึ่งใช่ไหมที่ของหลานเขา
ลูกสาว
ยุ
อ๋อซอยหนูอ่ะเออนั่นแหละ
อืม ซอย
หลาน
อ๋อ
ที่เขาเรียกว่าซอยขายเป็นซอยหนูนั่นแหละ
อืมซอยหนูนะ
มันก็อยู่สุดซอยเหมือนกัน
อยู่สุดซอย
ใช่ซ้ายมือ
มีคนเขาซื้อของผมไปเลี้ยงอยู่
เหรอ
อยู่อีกซอยหนึง
อ๋ออันนี้มันไม่รู้มันซื้อมาจากไหนมันก็เลี้ยงมั่งทำงานมั่ง
อืม ปลาช่อนผมใกล้แล้ว
เหรอ
ปลาช่อน
แล้วผู้ช่วยไปไหนอะ
วันนี้วันอาทิตย์
อ๋อ
วันอาทิตย์น่าจะลูกพาไปนู่นไปนี่นะวันเนี้ย
เออเขาให้เขาหยุดซะมั่ง
น่าจะ ปกติก็ ถ้างานเล็กนี้ผมได้วิ่งคนเดียว
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอกไปทำงานอยุธยา
โอ้โหในงานทางนู้นเลย
ใช่กลับมาได้3-4 วันแล้วโทรทัศน์ดูไม่ได้เมื่อวานเลยโทรไป
อืม
มันเป็นไรอ่ะ
อันนี้อาการนี้น่าจะบอดเสีย บอดเสียบอดเสีย
มันดังไง ดังลูกสาวบอกแม่ปิดปิดปิดเดี๋ยวไฟช็อตก็เลยพากันปิด ดูอยู่ของเขา แกทำอยู่
เดี๋ยวนะซะ
ครับผม อันได้งานทางไหนครับช่วงนี้
อยู่อยุธยาแหละ
ปัดโธ
เยาวราช
ไปอันจักเดือนสิแล้วนี่เป็นปีเลยบ่
อ๋อ บ่ละ มีงานเรื่อย แค่เดือนสองเดือน
2 เดือน2 เดือนเลยสิ
บางทีก็ เยาวราชไปปีแล้วกรุงเทพ บ่ไหว
ครับผม
ไกล อันนี้มันห่างเลยเนี่ย
ครับผม ทางเลย ปกติ
ป่าลุ่มบ่
ใส่กัน
ต่อกาวลงดินอยู่ดิ ไปอยู่นี่ก็
นั่นคือเอาบนท่าน ไปก่อน
อืม กาวก็ลงดินอยู่ ไปหลายเขตอยู่ติ
ยังหันมาแต่ไอ้
มันมาแตบาด
เอ๊ะมาบอ <laughs> ผมมาสามงานแล้ว
บ่
<laughs> โอ้ยกำลังนี่ออกจากบ้านบ่ทันเลยลูกค้าเขาก็จมกันสนั่นหวั่นไหว
บ่
วัน
มาจาก
มาแต่อันหอลุงสีทอง
บ้าน
ผมแล่นมาแต่พูดหนองเลง
อืม
หนองเลงก็มาเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวมาหอสีทองหอสีทองกับเจ้า
อืม
หนึ่งหันแวะก๋วยเตี๋ยวก่อนสักจึงหนึ่ง
อืม
ยิ้มแล้วจังว่าเจ้าเดี๋ยวไปต่ออันห้วยไข่เน่า
อืม เอาเข้าบ้านเด้อ
ยัง
ไม่ใครเนาะเข้าบ้านของ
มีมี อัน ผมพักอยู่พูดอยู่ศรีราชาด้วยนะ
เอา
อันนี้มองนี่มองเลี้ยงหนู
บ่ได้เฮ็ดบ้านนี่ก็เลี้ยงหมูอะ
แม่นผมให้กล้องเขาดูแล
โอ้ย ก็ดับไฟก็แล้วตัว
เออ
ว่าล่ะมันบ่ค่อยนั่นหลายดอก
อืม
มันบ่คือคนแถวบ้านนอกเนาะ
ครับ
มันมีแต่คนทำงานหากิน อยู่บ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาย่างสากบ่ได้เด้บ่มีผู้อยู่
อืม
ย่างสากสวนเนี่ยก็อยากเก็บอยากเอาเลยเด้
สรุปคือฟ้าลง ครับจบขบวนการ
เปลี่ยนไหมบ่
ภูไซครับเปลี่ยนบอร์ดข้างในครับผม
อ๋อ
สวัสดีครั
เปลี่ยนจานไหม
บ